มหารัตนกูฏสูตร ตอนที่ 17 ประตูธรรมแห่งอจินไตย เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมจาริกในธรรม บัดนี้มหาสมาคมทั้งปวงได้นั่งลงอย่างสง่างาม บนบัลลังก์สิงห์อันเป็นทิพย์ที่ท่านวิมลเกียรติได้เนรมิตขึ้น บรรยากาศภายในห้องโถงนั้นเงียบสงบแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง ทุกดวงจิตต่างจดจ่อรอคอยการสนทนาธรรมที่จะเกิดขึ้นต่อไป ในที่สุด พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ ผู้เป็นประธานในที่ประชุม ก็ได้หันไปทางท่านวิมลเกียรติ แล้วทูลถามคำถามอันเป็นหัวใจ ข้าแต่ท่านอุบาสกผู้ประเสริฐ ขอท่านได้โปรดเมตตาแสดงธรรม ว่าพระโพธิสัตว์นั้นจะเข้าสู่ประตูธรรมแห่งอจินไตย คือสภาวะแห่งการหลุดพ้น อันเป็นอทวิภาวะ หรือความไม่เป็นสองได้อย่างไร ท่านวิมลเกียรติได้ฟังดังนั้นแล้ว กลับไม่ตอบในทันที ท่านหันไปมองเหล่าพระมหาโพธิสัตว์ 32 พระองค์ที่นั่งอยู่ในที่ประชุมนั้น แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวลว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขอแต่ละท่านจงได้แสดงทัศนะของตน ว่าการเข้าสู่ประตูธรรมแห่งอจินไตยนั้นเป็นเช่นไร จากนั้นเหล่าพระมหาโพธิสัตว์ก็ได้เริ่มแสดงทัศนะของตนทีละพระองค์ พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งลุกขึ้นกล่าวว่า การเกิดและการดับคือทวิภาวะ การเห็นแจ้งว่าโดยเนื้อแท้แล้วสรรพสิ่งมิได้เกิดขึ้นและมิได้ดับไป นั่นคือการเข้าสู่ประตูธรรมแห่งอจินไตย พระโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่งกล่าวว่า ตัวกูและของกูคือทวิภาวะ การเห็นแจ้งว่าตัวตนนั้นไม่มีอยู่จริง จึงไม่มีสิ่งใดเป็นของกู นั่นคือการเข้าสู่ประตูธรรมแห่งอจินไตย พระโพธิสัตว์องค์ต่อมากล่าวว่า สังสารวัฏและนิพพานคือทวิภาวะ การเห็นแจ้งว่าโดยเนื้อแท้แล้ว ทั้งสองมีสภาวะว่างเปล่าเหมือนกัน จึงมิอาจแบ่งแยกได้ นั่นคือการเข้าสู่ประตูธรรมแห่งอจินไตย เหล่าพระโพธิสัตว์ได้ผลัดกันแสดงทัศนะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เช่น ความสว่างและความมืด ความบริสุทธิ์และความสกปรก กุศลและอกุศล ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นทวิภาวะ การเห็นแจ้งทะลุปรุโปร่งไปถึงสภาวะที่อยู่เหนือคู่แห่งความขัดแย้งเหล่านี้ คือการเข้าสู่ประตูธรรมแห่งอจินไตย เมื่อพระโพธิสัตว์ทั้ง 32 พระองค์ได้แสดงทัศนะของตนจบสิ้นลงแล้ว ท่านวิมลเกียรติจึงได้หันไปทางพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ แล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญมัญชุศรี บัดนี้ถึงวาระของท่านแล้ว ขอท่านจงแสดงทัศนะของท่านเถิด พระมัญชุศรีโพธิสัตว์จึงกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงอันสงบ ข้าแต่ท่านอุบาสก ตามความเข้าใจของข้าพเจ้านั้น สรรพธรรมทั้งปวงนั้น โดยเนื้อแท้แล้ว ปราศจากซึ่งถ้อยคำ ปราศจากซึ่งการอธิบาย ปราศจากซึ่งการแสดง และปราศจากซึ่งการรับรู้ การอยู่เหนือคำถามและคำตอบทั้งปวงโดยสิ้นเชิง นั่นคือการเข้าสู่ประตูธรรมแห่งอจินไตยที่แท้จริง หลังจากที่ได้แสดงทัศนะอันเป็นที่สุดแห่งวจีแล้ว พระมัญชุศรีโพธิสัตว์จึงได้หันกลับไปถามท่านวิมลเกียรติ ข้าแต่ท่านอุบาสก บัดนี้พวกเราทั้งหมดได้แสดงทัศนะของตนแล้ว ถึงวาระที่ท่านจะต้องแสดงทัศนะของท่านบ้าง ว่าการเข้าสู่ประตูธรรมแห่งอจินไตยของพระโพธิสัตว์นั้นเป็นเช่นไร ณ บัดนั้นเอง เหตุการณ์อันเป็นตำนานก็ได้เกิดขึ้น ท่านวิมลเกียรติกลับนิ่งเงียบสนิท ท่านมิได้เอ่ยถ้อยคำใดๆออกมาเลยแม้แต่คำเดียว ท่านเพียงแต่นอนนิ่งอยู่บนเตียง ท่ามกลางมหาสมาคมที่เงียบกริบ เวลาผ่านไปชั่วครู่หนึ่ง พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ก็ได้อุทานขึ้นด้วยความชื่นชมยินดี ประเสริฐแล้ว ประเสริฐแล้ว นี่คือการเข้าสู่ประตูธรรมแห่งอจินไตยที่แท้จริง การปราศจากซึ่งถ้อยคำและบัญญัติโดยสิ้นเชิง นี่คือสภาวะที่แม้แต่ปัญญาก็ไม่อาจหยั่งถึงได้ ความเงียบของท่านวิมลเกียรติในครั้งนั้น ได้กลายเป็นคำตอบที่ดังที่สุด เป็นคำตอบที่อยู่เหนือคำตอบทั้งปวง เป็นการแสดงธรรมที่ลึกซึ้งที่สุด ที่ชี้ให้เห็นว่าสัจธรรมปรมัตถ์นั้นอยู่เหนือความสามารถของภาษาที่จะพรรณนาได้ การเดินทางเพื่อชื่นชมอัญมณีเม็ดที่ 4 วิมลเกียรตินิเทสสูตร ได้จบสิ้นลงแล้ว ในวาระต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมจะเดินทางไปพบกับอัญมณีเม็ดที่ 5 ซึ่งจะเปลี่ยนจากปรัชญาอันลึกซึ้ง ไปสู่เรื่องราวของพระโพธิสัตว์ ผู้มีมหาปณิธานอันแปลกประหลาด นั่นคือ รัตนฉัตราสูตร พระสูตรว่าด้วยพระโพธิสัตว์ ผู้ตั้งปณิธานที่จะประดับประดาพุทธเขตทั้งปวงด้วยฉัตรแห่งรัตนะ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร